ไม้ข้างบนแล้วก็ไม้ตรงนี้ที่เขามาทำเกี่ยวกับโอลิมปิกเนี่ยค่ะเป็นไม้ที่ปลูกจากนักกีฬาต่างประเทศที่เข้ามาในญี่ปุ่น
โอเค let's go นั่นไงเว้ย เซบาเซ ซ้อมไว้ซ้อมไว้สวัสดีครับทุกคนครับผมตูเต้ตุลบไดนะครับผมทุกคนครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครับผมอยู่ที่ไหนครับทุกคนสุวรรณภูมิครับเรากำลังจะพาน้องๆจากทัวร์นาเมนต์ J League Youth Challenge ครับทุกคนไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอล J League และแน่นอนว่าผมยืนเหงาๆตรงนี้พิธีกรคู่ของผม นี่เป็นไงข้างหลังเป็นโบเก้อยู่ข้างหลังนี่แน่นอนว่าต้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวได้เห็นแน่ครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกของพิธีกรผมเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ดูกันแน่ๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปใช้เวลาในการเดินทางกันที่สุวรรณภูมิก่อนแล้วกันนะทุกคนครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ
เดินทางมาญี่ปุ่นครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับไม่เคยมาที่สนามบิน ก็อยากให้พี่มาด้วยพี่ไม่เคยมาส่งเลยอยากให้พี่มาส่งด้วย ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน
มันตื่นเต้นตั้งแต่อยู่สนามบินเลยไหม
ตั้งแต่ก่อนมา 3-4 วันเลยครับเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับเปิดดูว่าแบบบ้านเมืองเขาเป็นยังไงเปิดดูที่เที่ยว เปิดดูฟุตบอลเจลีกอย่างเงี้ยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในซากุระลาวช์ระหว่างรอขึ้นเครื่องของ Japan Airlines เราเนี่ยมาบินพร้อมน้องๆอีก 4 คน
ใช่เดี๋ยวไปคุยกับเขาหลายคนกัน
โอเค
สวัสดีครับพ่อหนุ่มรูปหล่อ แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อทิวนะครับธนวินอินทมาตำแหน่งกองกลางครับ
น้องทิวปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้เข้า17 ปีครับโหตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นจ้ะ
เป็นครั้งแรกครับได้ไปต่างประเทศอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็กลับไปพัฒนาตัวเองครับ
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คชัดชัยวงศ์นารายณ์ครับในตำแหน่งกองหน้าครับ
กับทริปนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นดีใจ
เคยบินเคยแบบไปต่างประเทศมาก่อนไหม
ไม่ครับ
คาดหวังอะไรจากทริปนี้บ้าง
คาดหวังว่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเอง
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนกรวิชุมแสงชื่อเล่นชื่อบอมครับตำแหน่งผู้รักษาประตูของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับตื่นเต้นมากๆครับคิดว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับเพราะว่าเราได้ไปดูเจลีกครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสร่วมซ้อมกับทีมอะคาเดมี่แล้วครับ
นี่เป็นญี่ปุ่นครั้งแรกของเราไหม
ครั้งแรกครับขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับ
ขึ้นเครื่องครั้งแรก
ไม่ถึงเครื่องบินแล้วนะ
ครับขึ้นเครื่องครั้งแรก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เอาความรู้สึกก่อน
ตื่นเต้นครับที่ได้ไปญี่ปุ่นครับขึ้นเครื่องครั้งแรกครับ
ขึ้นเครื่องครั้งแรกไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อันไหนที่เป็นสิ่งที่เราแบบเฝ้ารอที่สุดทริปนี้
การได้ไปซ้อมที่นู่นครับ ผมอยากซ้อมที่นู่นครับ
ไปเพราะฉะนั้น
ไปขึ้นเครื่อง
น่าจะไปขึ้นเครื่องกันดีกว่า
ไปขึ้นเครื่อง
และเดี๋ยวทุกคนครับเราจะไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับไปเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ด้วยกันนะครับทุกคนครับ
ไปเลย
เดินทางครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เดินทางต่างประเทศครั้งแรกผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะไม่เคยนั่งเครื่องบินไม่เคยออกไปต่างจังหวัดยังไม่ค่อยเคยไปไหนนะครับแต่มารอบแรกก็ได้นั่งเครื่องบินมาญี่ปุ่นครับ
ถึงแล้ว
โอเฮโกไซมา
อิราเชมาเซตอนนี้ถึงแล้ว
ข้างๆเรานี่รถบัสรออยู่แล้วแล้วก็น้องๆก็อาจจะยังไม่ตื่นดีไปเริ่มต้น
ที่ไหน
ที่แรกจะทำให้น้องๆทุกคนตื่น
ตื่นตาตื่นใจ
ความยิ่งใหญ่และสนามที่ใหม่ที่สุด ของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเลย
หน้าเราดูไม่เชื่อนะเมื่อกี้พูดหน้าเราดูไม่เชื่อนะสนามนี้คือล่าสุดโอลิมปิก
โอลิมปิกล่าสุด 2020 เลย
เขาบอกว่าเขาใช้ไม้จากทั่วประเทศเดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม National Stadium ที่โตเกียวกัน
ไปเจอกันค่ะ
ลุย
ความรู้สึกแรกก็ดีใจแล้วครับตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกครับที่ได้ออกมานอกประเทศอย่างเงี้ยมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Olympic Museum แล้วค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นสนามที่แข่งขันจัดโอลิมปิก แล้วเขาก็มารวบรวมทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ
เหตุการณ์สำคัญ
ไว้ตรงนี้ Japan Olympic Museum
ไม้ข้างบนแล้วก็ไม้ตรงนี้ที่เขามาทำเกี่ยวกับโอลิมปิกเนี่ยค่ะเป็นไม้ที่ปลูกจากนักกีฬาต่างประเทศที่เข้ามาในญี่ปุ่น อันนี้ก็สังเกตนะคะจะเป็นเริ่มโอลิมปิกปีแรกปีแรกก็จะมีประเทศแค่นี้อยู่ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆมีใครทราบไหมคะเนี่ยอย่างปีเนี่ยไม่มีเห็นไหมคะนี่ก็ไม่มีคืออะไร
World War
สังเกตนะคะโอลิมปิกจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเห็นไหมคะจะเริ่มตั้งแต่สมัยโรมันแล้วจากนั้นก็แพร่ขยายไปในแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่จนมาในปัจจุบันที่แต่ละประเทศมารวมกันแล้วก็ทำเป็นการแข่งขันนะคะ
ได้ความรู้มาเยอะมากครับลงรายละเอียดเยอะมากส่วนตัวผมชอบชั้น2ครับที่มีเรื่องราวมีรูปภาพมีคบเพลิงโชว์ในแต่ละปีว่าปีนั้นใช้คบเพลิงอย่างไรอะไรยังไงครับ
เมื่อกี้เราเข้าไปดู Japan Olympic Museum แล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นสนาม National Stadium ที่จัดโอลิมปิกล่าสุด แต่ประเด็นก็คือวันนี้เขาไม่เปิด คือมันไม่ได้เปิดให้เข้าไม้ที่ถูกทำในเนี้ย
อ๋อไม้ที่เป็นระแนงตรงนี้
รวมถึงข้างในนะคือปลูกเอาไม้ที่ปลูกจากทั่วประเทศอ่ะ
ใช่
มารวมกันที่นี่
ทำตรงนี้
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะทุกคน
โอเค
อุ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ตกใจจริง เราอยู่ที่สนามซ้อมนะคะเป็นสนามซ้อมแห่งใหม่เลยใช่ไหม
สนามซ้อม ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมี2สนามมั้งเท่าที่เขาบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
สนามนี้เพิ่งเปิดใช้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาใหม่มากเอาจริงๆเราดูแค่ตู้น้ำเราดูแค่พื้น
และสนามแห่งนี้นั่นก็คือชื่อว่า
อังเคอร์ฟรอนทาวอิคดะ
ฟรอนทาวอิคุระเดี๋ยวน้องๆของที่เราพามาเนี่ยใช่ไหมจะได้มาใช่จะได้มาดูเขาซ้อมกันเลยว่าเขาซ้อมกันเป็นยังไงญี่ปุ่นเขา
เปิดโลกเลย
train กันเป็นยังไง
ใช่ เราพาไม่เห็นเลยว่าการมีศูนย์ฝึกสำหรับ Academy นะ
มันสำคัญมากนะ
สำคัญแค่ไหนแล้วมาตรฐานเขาขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน
ไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวให้ครูกิ๊ฟไปช่วยเขายกโกก่อนนะ
เดี๋ยวทำไมต้องไปยกโกก่อน ซึ่งเจลีกเนี่ยเขาไม่ได้เน้นแค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันยังมีในเรื่องของกีฬาเทนนิสก็มีแล้วก็เขามีสนามทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลยด้วย
outdoor 3สนามข้างในนี้ที่ปิดอยู่เป็นสนามเทนนิ่ส
ใช
indoor ด้วยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ให้แรงบันดาลใจได้ดีมากนะครับผมเขารวบรวม academy นะครับนักเตะของเขาที่ปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็กๆเล่นอาชีพแล้ว
และตอนนี้คือแบบว่าไปเติบโตไปเล่นอาชีพ
ทั้งเคยเล่นให้กับฟรอนตาเล่ชุดใหญ่
ฟุตบอลโลกด้วยอ่ะ
แล้วไปเล่นให้กับทีมอื่นประสบความสำเร็จในการเล่นในระดับยุโรปเยอะแยะมากมายเขารู้มิโตมะ
ทีมชาติ เด็กอยู่เลยอ่ะยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
นี่เอาแบบปัจจุบันใครติดตามเจลีกยาสุโตะวากิซากะอาโอทานากะ
ทานากะโอ
ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นผลผลิตของเขา
ผลผลิตของฟรอนตาเล่
อย่างที่เห็นนะครับว่าที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นศูนย์ฝึกอย่างเดียวนะครับก็คือมีสนามสำหรับฝึกซ้อมแหละแต่เหมือนพอเราเดินรอบๆหนึ่งรอบแล้วมันกลับกลายเป็นกึ่งๆความเป็น
ใช่ สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ สถานที่ครอบครัวศูนย์กลางของชุมชนของคนคาวาซากิและคือผมว่ามันตอบโจทย์อย่างหนึ่งนะว่ามันเป็นวิธีการปลูกฝังแบบ ให้ทุกคนได้มีความสุขอะแล้วก็ปลูกฝังไปเนียนว่าฉันเติบโตมาแล้วก็สนุกสนานไปโดยที่มีฟุตบอลอยู่รอบๆอยู่ตลอดเวลา
แล้วที่มันดีคือมันเขาเป็นการสร้าง community อย่างหนึ่งที่แบบเป็นการสร้างชุมชน ไม่แปลกใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ย พอเขาเป็นผู้ใหญ่เราถึงเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความแข็งแกร่งมากในเรื่องของความเป็นญี่ปุ่น
สุดยอดมาก
ดีมากเลยอะ
ตอนนี้ทุกคนครับเราอยู่บริเวณในสนามซ้อมนะครับ
ในสนามใช่
เป็นทีม U15 ของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ
ใช่
ลงทีมเพื่ออุ่นเครื่องนะครับ
ใช
ซึ่งก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการที่เราจะได้ดูบอลญี่ปุ่นที่เป็น
่
U15 นะครับ
เอาจริงนะแต่ว่าแค่ตอนนั้นแอบไปดูเขาตอนเขา warm up มา ตอนที่เขาแบบ warm up อย่างเงี้ยเขาดูจริงจังมากเลยอะคือมันไม่ต่างอะไรเลยกับเหมือนกับทีมที่เป็นทีมชาติหรือว่าทีมรุ่นใหญ่ที่เขา
จริงจัง
warm up อะคือเหมือนกันทุกอย่างเลยและมีความจริงจังและมีความพร้อมเพรียงมาก
คือถ้าใครดูฟรอนตาเล่แบบเวลา warm up นะวิธีการที่เขาจ่ายแล้วแบบจ่ายยัดความเร็ว speed บอลคือตามรอยอ่ะนึกออกปะแต่แค่ว่าอายุไม่เท่าแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ แล้วดูดิตอนนี้คือน้องๆ4คนนี่คือนั่งจ้องใหญ่นะคะวันหนึ่งต้องเป็นวันของเขานะ
ตอนที่นั่งดูเขาซ้อมก็รู้สึกแปลกใจมากเลยครับว่าทำไมเด็กที่นี่เขาแบบถึงแบบพัฒนาได้เร็วกว่าบ้านเราเยอะเลยครับถึงแบบเขาจะอายุน้อยกว่าเราแต่ว่าเขาก็มีแบบวิธีการคิดวิธีการเล่นที่แบบแตกต่างจากบ้านเราเยอะเลยครับ
เฮ้ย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  ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ประกาศให้โลกได้รู้ว่าพวกเรามีดีแค่ไหนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันผมว่านี่น่าจะเป็นภารกิจหลักที่หลายๆคนอยากเห็นแล้วว่า
ใช่
ผลผลิต
เด็กไทยเนี่ย
จากทัวร์นาเมนต์ที่เราลุยกันมาตลอดอย่าง J League Youth Challenge
J League Youth Challenge เนี่ย
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูไปเจอกันที่สนามซ้อมครับทุกคน
ตอนแรกไปก็รู้สึก เก่งๆกลัวๆครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้ไม่เคยไปซ้อมกับต่างชาติเขาพูดอะไรแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องครับแต่พอได้ซ้อมจริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มผ่อนคลายขึ้นรู้สึกดีได้ประสบการณ์ครับแล้วก็เพื่อนๆที่ญี่ปุ่นก็ friendly ทุกคนครับ
ตอนแรกผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเห็นเขาแบบการออกบอลการถ่ายบอลแบบการเข้าหาบอลนี่ไวมากเพราะว่าอยู่ที่ไทยผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลยครับไม่เคยซ้อมรูปแบบอย่างนั้นเลยครับ
ตื่นเต้นครับที่ได้ซ้อมอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วเซตที่3ก็ยิงประตูได้ครับ2ลูก
เล่าถึงอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก่อนหน่อยว่าเป็นยังไง
มีซ้อมครับซ้อมกับเพื่อนแล้วแบบแย่งบอลกันแล้วแบบมันมีข้อเท้าพลิก
ทางนักกายภาพบำบัดได้แนะนำอะไรเราบ้าง
ก็แนะนำเรื่องแบบการเสริมเส้นเอ็นแล้วก็การบริหารข้อเท้าน้อยครั้งครับที่แบบคนไทยจะได้มาอย่างนี้ครับมันก็แบบเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็อยากลองสัมผัสดู
เมื่อกี้ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยทำการ challenge กันหน่อยนะครับ น้องๆจาก ทีม J-League Young Star เดี๋ยวจะได้ดวลกันหน่อย 3 กับ 3 ดวลกับฝั่งของคาวาซากิฟรอนตาเล่ว่าใครจะเหนียวใครจะเหนือกว่ากัน ยิงจุดโทษดวลกันไปเลยฮะ ไปดูกันไป Hey, let's go! นั่นไง โอ้โห นั่นแหละครับ ช่วงของการ ฝึกซ้อมจบลงเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือโอกาสได้พูดคุยนะครับผมกับทีมของฝั่งฟรอนตาเล่กันหน่อยนะครับ ว่าเฮ้ยเขาได้เห็นอะไรหลังจากที่น้องๆเนี่ยได้มาร่วมฝึกซ้อมกันบ้าง
球際の強さだったり、ちょっと日本とはちょっと違う球際の強さとかがあって。
เขาบอกว่าทางฝั่งไทยก็มีความแข็งแกร่งในแบบไทยอะค่ะ คืออย่างตัวอย่างเช่น น้องๆมีการแบบกะระยะบอลกะทางบอลที่ค่อนข้างดี ซึ่งทางญี่ปุ่นเขาบอกว่าตรงนี้เขาก็อยากเอาไปปรับใช้ของเขาเหมือนกัน
パススピードが速くて、縦パスとかのスピードもすごい速くて。
เขาบอกว่าเรื่องความเร็วค่ะ เรื่องความเร็วของการวิ่งหรือการจ่ายบอลทำได้ดีมาก ซึ่งทางญี่ปุ่นเขาถือเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน คือเรื่องการจ่ายบอลเร็วเล่นบอลเร็วอะค่ะ ซึ่งน้องๆก็ไม่แพ้ทางญี่ปุ่นเลยเขาบอกแบบนี้นะคะ
やっぱり日本にはないその運動神経を。
เด็กจากฝั่งไทยก็มีความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็มีอะไรที่หลายอย่างที่ทางญี่ปุ่นก็ไม่เคยเรียนรู้มาเหมือนกัน
เผื่อน้องๆอยากจะมีอะไรบอกถึงฝั่งของฟรอนตาเล่บ้างกับการร่วมฝึกซ้อมครั้งนี้
ก็ขอบคุณฟรอนตาเล่ครับที่ให้โอกาสพวกผมมาฝึกซ้อมด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆในทีมครับที่ให้ความรู้แล้วก็ให้มิตรภาพที่ดีต่อพวกเราครับ พวกเราก็ขอบคุณมากๆครับ
お願いします。
ก็รู้สึกว่าบอล เยาวชนของญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการพัฒนามี ความแตกต่างกับไทยเยอะมากเลยครับ แล้วก็เขามีความมุ่งมั่นมี passion ตลอดเวลาครับ
ก็อย่างแรกเรื่อง speed บอลครับขยับถึงกับตัวครับแล้วเรื่อง first touch พอ first touch 1-2แล้วออกบอลแล้วเขาไม่คิดช้าครับ ก็ต้องฝึกฝนครับต้องพยายามถึงจะได้เป็นแบบเขา
การให้บอลแตกต่างครับ แล้วก็ความคิดครับแตกต่างกันเขาคิดไวทำไวครับ
ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ต่างจากที่ไทยที่เคยฝึกซ้อมมา เช่นเรื่อง timing การหาช่องความเข้าใจเกมครับ
ถ้าพวกเรา ทำได้อย่างญี่ปุ่นผมก็คิดว่าพวกเราก็สู้ได้ครับ
เห็นความแตกต่างครับ แต่เป็นการเห็นความแตกต่างที่เราเข้าใจมาตรฐานคือเหมือนว่าผมไม่เคยมีโอกาสได้ดู U18 ของฟรอนตาเล่เล่น หรือแม้กระทั่งแบบของเจลีกที่ผ่านมาที่เคยมีโอกาสคือดูแต่ชุดใหญ่หมด เราก็ไม่รู้ว่าเขาโหดขนาดไหน จนหนึ่งเห็นวิธีการซ้อมเห็นสถานที่ซ้อม ซึ่งเอาจริงๆไอ้ความเก่งของเด็กเราอะกับความเก่งของเด็กเขาเนี่ยมันเอามาเทียบไม่ได้ด้วยมาตรฐานอยู่แล้วเราเข้าใจก่อน แต่อันนึงที่ชื่นชมคือพอเห็นในสนามซ้อมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างขนาดนั้น มันอาจจะห่างได้ด้วยรายละเอียดหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายแล้วมันก็เห็นถึงความห่างที่รู้ว่าควรจะไปถึงอ่ะอยากขอบคุณทาง J-League นะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้น J-League Young Star Challenge นะครับ ก็อยากจะขอบคุณตรงที่ว่านี่มันเป็นครั้งแรก แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เห็นทัวร์นาเมนต์นี้วันนั้น ก็คงไม่คิดว่าความตั้งใจของทาง J-League และทาง Siamsport จะมีจุดหมายปลายทางที่มันมีความสุข แล้วก็มีแรงบันดาลใจได้ขนาดนี้ แล้วผมเชื่อว่ามันล้ำค่ากว่าวันแรกที่ผมแอบคาดหวังไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ ขอบคุณแทนน้องๆ ไม่ใช่แค่ 4 คนนี้ ขอบคุณแทนน้องๆ อีก 4 คนข้างหน้าด้วยซ้ำหรืออีก 10 คนข้างหน้าหรือ 20 คนข้างหน้าที่ จะมา ได้รับประสบการณ์แบบนี้ ผมเชื่อว่า 4 คนนี้มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เจลีกได้ปลูกให้เขาวันนี้และจะปลูกให้อีกหลายๆคนนะครับ ขอให้ทางเจลีกสร้างโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆในประเทศไทยต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ